สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Marvel Legend Anti Venom นะฮะ ก็ เนื่องจากคลิปที่แล้วนะฮะผมลงคลิปรีวิวSpider-Man ที่ผมมีอยู่ทั้งหมดนะฮะ ก็มีคนขอ Anti Venom มานะก็ จัดไปฮะ ก็ รีวิวให้เลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยว นี่ฮะ รูปข้างหลัง <laughs> พอดีว่าผมวาดไปแต่Superior Venom นะ ก็มันก็ symbiote เหมือนกันก็ใช้ได้เหมือนกันละมั้ง โอเค เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกไปก่อนแล้วกัน มาดูที่กล่องก่อนนะฮะ นี่ก็คือ นี่เนี่ยกล้องมองไม่เห็น เนี่ยก็เป็น กล่องแบบเวอร์ชันใหม่ของ Marvel Legend นะฮะ ก็เป็นอย่างนี้นะ น่าจะเป็นที่ออกมาครั้งแรกน่าจะเป็นของลาย buff Green Goblin นะฮะ ก็เป็นอย่างนี้มาตลอดเลย นี่ อันนี้ก็จะมี bio นะฮะ เป็นของ Anti Venom Eddie Brock Symbiote นะฮะ ก็ตัวอื่นใน wave นะฮะ ก็มี Spider-Man Anti Venom Spider-Man 2099 นะฮะ Warrior of Web นะฮะ Spider Girl แล้วก็ Spider Ultimate Spider Woman นะฮะ แล้วก็ Daredevil นะฮะ ก็จะมี buff แต่ละตัวเลยให้ buff มา นี่ ก็อันนี้ได้ส่วนไหนเนาะจำไม่ได้น่าจะได้ขานะฮะ แต่ว่าผมลืมหยิบออกมาด้วย นี่แหละ นี่ ก็โอเค แพ็คมาดีมากครับ แต่ว่ามันก็แกะออกยากเหมือนกัน โอเค มาดูที่ตัวกันเลยแล้วกัน ก็อันนี้เป็นเหมือนจะใช้เป็นโมเดียวกับ Toxin นะฮะ Toxin คือแบบตัวมันจะบึกๆหน่อยนะฮะ แล้วก็ตัวใหญ่กว่าปกตินะฮะ เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกางขา <laughs> เพราะมันไม่เห็น นี่ฮะมาดูที่หน้า สวยครับ สวยมาก นี่ครับข้างๆ เป็นสีขาวดำนะฮะ นี่ ในปากเขายัง paint เนี่ย เป็นแบบไล่สีตั้งแต่ข้างในมาฮะเป็นสีส้มออกมาเป็นเหลืองเหลืองอ่อนฮะ สวยสวยสวยมาก เนี่ยตาก็ไม่ค่อยเลอะนะฮะ นี่ ตัวนี้อุ้ยแหก <laughs> ตัวนี้จุด เขาเรียกว่าอะไร ที่มันเลอะที่สีเลอะน้อยมากฮะนี่ ลายแมงมุมอันนี้ก็สวย โอเคผมนี่ตัวมันตัวเดียวกันเลย แต่ว่า paint ใหม่ก็ไม่เป็นไรก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ นี่ที่แขน ก็เป็นน้ำๆนะฮะ ก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ ก็เล็บนะฮะ เล็บก็เหมือนจะ นี่ มันก็ ไม่ค่อยแหลมนะฮะ นี่ก็เป็นอย่างนี้ นี่ฮะ ก็เป็นลายแมงมุมออกมาถึงขาเลยนะฮะ <coughs> ข้างหลังก็แมงมุมเหมือนกัน แล้วก็ข้างหลังเนี่ย <coughs> นี่ถอดได้นะเป็นหนาม นี่ก็ถอดได้เนี่ย ก็ตรงนี้เป็นรูนะถ้าเป็นของ Toxin ก็จะเป็น symbiote ออกมานะก็เดี๋ยวผมหยิบให้ดู แล้วกันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้เสร็จก่อนนะโอเคก็ใส่คืนได้ถอดได้นะ ผมชอบใส่มากกว่ามันบูแบบนี้มันดูโอเคกว่า เนี่ยขาก็บวมๆเลยนะ ผมไม่รู้ว่าเท้าเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะมันน่าจะเป็นแบบมือแบบน่าจะมีเล็บออกมามากกว่านะมันไม่ค่อย สมจริงเท่าไหร่แต่ก็โอเคเราไม่ได้ดูที่เท้ากันเท่าไหร่เราดูที่ตัว เนี่ยฮะก็ตัวนี้หนัก น่าจะสูงมาสัก7 นิ้วหรือเปล่านะผมไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยฮะ โอเครายละเอียดนี่ก็โอเค paint สวยมาก โอเคจุดขยับฮะต่อไปจุดขยับนะฮะก็หัว ไปซ้ายขวาได้ ขึ้น กล้องไปโดนกล้องนะฮะ ไปขึ้นลงได้นะฮะนิดหน่อย ไม่มากนะฮะแล้วก็ แขนขึ้นลงได้ ไปหน้าหลังได้นะฮะ ช่วงแขนน่องบนหมุนได้ ศอก เข้าออกได้นะฮะ แล้วก็มือหมุนได้ เข้าออกได้นะฮะไม่มีตรงข้อมือฮะเอ้ยไม่มีตรงข้อแขนฮะ อีกข้างเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้เขาเรียกอะไรวะ อะไร ab crunch หรือเปล่า ab crunch นะฮะนี่ก็ขึ้นมันสามารถขึ้นลงได้นะฮะแต่ว่าไปแบบซ้ายขวาอย่างนี้ไม่ได้นะ แล้วก็เอวหมุนได้ แต่ถ้าคุณหมุนเนี่ยไอ้รอยแมงมุมลายแมงมุมตรงนี้มันก็จะ เลื่อนไปนะก็เนี่ยผมก็ไม่ชอบหมุนเท่าไหร่เนี่ย ขา เข้าออกได้ไปซ้ายขวาได้นะฮะ แล้วก็ <coughs> น่องบนหมุน <coughs> เหนียวมากเพิ่งแกะมันหมุนได้นะฮะ แล้วก็ขาขึ้นลงได้นะฮะ ก็มีน่องขานะฮะหมุนได้ แล้วเท้าขึ้นลงได้แล้วมันก็มีเขาเรียกว่าอะไรวะ นี่ลืมอีกละ locker joint หรือเปล่านะนี่ก็สามารถไปซ้ายขวาได้นะก็ได้เยอะไปเลย ก็ดีเป็นจุดขยับเยอะดีฮะแล้วก็ ผมอยากได้มานานแล้วล่ะ คือผมไม่มีตัวร้ายสไปเดอร์แมนสักตัว นี่ฮะ ผมหมายถึง CBO นะฮะ ก็ตอนนี้ก็กำลังอยากได้ Agent Venom อยู่แต่ว่าแพงแพงมาก <laughs> นะฮะก็ เดี๋ยวผมขอเทียบกับ เดี๋ยวเอาตอนแรกกันเลยเอาตัวแรกก่อนเลยกันก็คือ อุ้ย <laughs> โทษทีฮะเดี๋ยวผมวางดีๆก่อน ก็คือ Toxin นะฮะนี่ Toxin นี่ฮะก็ ตัวนี้เหมือนกันเดะเลยนะ เนี่ยถ้าเทียบกันจริงๆนี่สเกลนี่เท่ากันเดะเลย มืออะไรนี่ข้อศอกอะไรนี่ก็ มีหนามเหมือนกันเห็นไหมฮะแล้วก็ข้างหลังเนี้ยก็อันนี้ก็ถอดได้นะนี่ มันก็เอาแต่เปลี่ยนเข้าหัวแล้วมั้ง เนี่ยหัว เนี่ยก็ โอเค ผมรู้สึกชอบผมชอบ Anti Venom มากกว่า นะฮะ ก็สรุปก็คือใช้โมเดียวกันนะฮะ เปลี่ยนแค่หัว แล้วก็เปลี่ยนให้ข้างหลังฮะ แล้วก็ <coughs> ดูไหมชอบหล่นจังเลย ต้องให้พ่อหน่อยนะ แป๊บนึงนะฮะ โอเค แล้วก็สไปเดอร์แมนนะฮะ นี่ ก็ผมเพิ่งได้เหมือนกัน เป็นสไปเดอร์แมน wave เดียวกันเนี่ยนะฮะ ก็มีหัวกับมีพิซซ่านะฮะมาให้เปลี่ยน ก็ตัวนี้ เดี๋ยวลองเทียบกันดู ก็จะเตี้ยกว่าหน่อยนะฮะ อันนี้น่าจะประมาณ7นิ้วมั้ง อันนี้ประมาณ 6.5 นิ้วนะ โอเคเลย ตัวนี้ก็สวยนะฮะ ก็อาจจะรีวิวตัวนี้ต่อนะ ถ้า มันไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนนะฮะ <coughs> โอเค ก็ จบไปแล้วฮะสำหรับการ รีวิวเจ้า Anti Venom นะ ก็เป็นตัวที่สวยเลยโอเคเลย ถ้าใครที่ชอบสไปเดอร์แมนหรือว่าเป็นแฟน symbiote นะฮะ พวกปรสิตต่างดาวเนี่ยฮะ ก็โอเคจัดเลย ผมแนะนำเป็นตัวที่ดีมาก ก็ราคาก็ไม่แพงนะฮะ ก็ผมได้มาประมาณ 900 นะฮะ ก็เข้ามาไทยมันก็แพงอยู่แล้วนะ โอเคฮะ ก็ จบแล้วฮะ ก็ถ้าชอบกดไลค์นะฮะ ถ้าใช่กดแชร์ด้วยนะฮะ ก็ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะฮะ ก็ดูคลิปอื่นๆได้ที่channel ของผมนะฮะ ก็เป็นคลิปรีวิว figure แล้วก็พวกดิจิไวของเล่นต่างๆนะฮะ ก็ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันนะ ขอบคุณครับผม